สบายดีเดอ้อเนาะสบายดีบ้านผูกสวนสบายดีตอนสวยพี่น้องมื้อนี้สวนสิพามาหล่อสวนเดอ้อเนาะหลังจากที่เฮาปลูกผักหรือว่าลงมือเฮ็ดสวนนี่ก็ประมาณเก่าเข้าสู่อาทิตย์นึงแล้วมั้งหรือว่สาาีอาทิตย์กว่าๆเนาะแต่ว่าบางคนก็นยังปลูกบ่ทันแล้วเนาะเป็นของบางเจ้าแบบสินะแต่ว่าของชาวันแล้วก็ของแม่นะ่ะคือปลูกแล้วแล้วเนาะมัน มีลมพีม่น้องสังเกตเบิ่งใบใหม่เนาะรรยากาศตีมีลมจา้าอีน,น,นสิบห้ามาบไปอันนี้คือเป็นต้นหอมเนาะต้นหอมหรือว่าบานเฮาเอิวมาพักบัวแหละแต่ว่านี่เป็นของปลาแพงปลาแพงหรือว่าปลามา แหละพีน่น้องนี่มันแตกเบอร์เ,เดลไอ้น,นนะคือแตกง่ายแห้งเขาปลูกได้หมือซองหมือมันก็นแตกขึ้นมาแบบสีแหละเนาะแต่ว่ามาเขาพดยังไ่ทันได้เกิดเนาะท่ใส่สเวลาดุนอยู่เพราะว่าห้างโบรไโอฟโบรไยังห้าคือแบบว่าเอาลงคุมแล้วก็โดนรนำถ่าให้มันแตกขึ้นมาเองมัน หน้าให้นี่ก็คือปลูกหมักทั่วดินหรือว่าทั่วลีสงแต่ก็ยังบ่ท่านได้เห็นแตกขึ้นมาอยู่ไก่สีออกงอกแล้วล่ะเนาะนี่อันนี้เป็นเบี้ยหมักพริกคือเฮาก้าไว้อยู่แล้วแล้วเฮาเอามาบ่งใส่คุ้มมาเนาะหมักเครื่ออ,อันนี้เป็นนานพักอันนี้ก็เป็นพักแต่ว่าน่ะสิเป็นพักกาดเนาะ นี่เห็นบ่ากำลังขึ้นมาได้สองใบกำลังเริ่มแตกเริ่มยังเนาะได้อาทิตย์หนึ่งก็คือสีเขียวบักคัะอันนี้ก็เป็นพักบัวคือกันกำลังได้สองสามใบนะกำลังสี่กำลังเขียวขึ้นมาอันนี้สีเป็นนานพักบัวนี่จนสุดเลยฝน ปลูกลายๆ <c oughs> แต่ว่ามันเอาไปเห็ดอนาเสบเนาะหอมดอกนะ <c oughs> บานเทาเอินว่าสมพักแต่อันนี้ก็สิเป็นเบีย้ยยาสูบอันนี้ก็ว่านไวต่างหากแล้วเอามาบ่งใส่คุ้มเนาะอันนี้เป็นนานพักปลีแม่เบาแปบพี่น้องกระังเริ่มแตก แต่ว่าอันนี้เราหัางกันเนบบนะ่จักเนบแล้วแตกเลยคือดีแท้นานั่นกำลังปลูกยังเมื่อเอาฟุ่นมาใส่อยูู่ได้ยินแต่เสียงฝร,รวยลำเดี๋ยวสิลงพลาลงไปบึงมะขวะโพดพอเบาแบบ ปลูกแล้วลราบอลงแล้วก็เจแหละกะับผัวผัวอะไระะกรันผิวแมววอนผูกกำลังปลูกอยู่นอกให้นะก็ยังโมงกลางยังโมกงมกลางาบายดีสรุปว่าของเจ้าได้จะขุมสองร้อยบาทสองร้อยสี่สิบบาททำสิกินให้เดียวอยู่แล้วอ๋อ <c oughs> ให้ลุ่มได้สะ เอาปลูกยาสบปลูกแล้วเป็นไรจนเอาขี้มูมาใส่ใส่ขี้มูบนี่เอาขี้งม,มาเร็จมา,าก็หลายมือแล้วแต่ว่าท่านได้แล้วแล้วท่านได้มีไผแล้ว เราสผ้ามาเบิงสวนแตงโมหนึ่นงพักตอนนี้กำลังปูกหรือน,นะราโฮหนำไปเรียกมาหวาดเลย กำลังปลูกกำลังใส่พุ่นเลยจ้าพวกน้าพวกน้าเอาพุ่นพวกน้ามันเอาไหนมันลงเลย,อ,ยอ๋อนี่ผู้ใจใส่ฝุ่นน้ำหลังเนาะพอน้องเมยอเนี่ยกำลังปลูกเม็ดบ่กกำลังเอาเม็ดลงป้าทุก เขาสีได้กิ่นแตงโมแล้วแบบว่าอยู่ใกล้สวนที่แบบว่าบปตองไปสื่อไ่เนาะแต่ก่อนแบบเคยแต่ไปสื่อเขาแต่ว่าเขาตรงมาหลุนปีนี้เป็นจังไดล่ะบ้าธุรกิจพันล้านกำลังจะเริ่มพี่น้องจักสิเป็นได้ไพี่น้องทาเบิ้งทาลุนคนนี่สิไปก่อนคุ้มมงโม่แลวพี่น้องเฮ้ยมันเป็นแนวไหนมื่อย อยู่นี่หลายหมือนเนาะเป็นทิศแล้วอยู่นี่อยู่เป็นทิดกลัวเลยเอวจ้าแอวกแวกรแงเพราะเอวห่วยคุดคุ้มหลายวัติคุดคุ้มหลายมาลุ่นมาลุ่นมับชิได้กินยอดอยู่ปะต้าเห็ดปลานี่นะาชีที่กินอยู่นะห้องนาเบาเนี่ยนะโบได้แล้วเนาะหลังจากที่แบบว่าคุดคุ้มแล้วมานำปลูกใส่ฟุนก็นยังบ่แล้วเราต้องไปเอาลวดไฟฟ้ามาอ้อมอีกงาน ลไาม่เห็นรักก่อนลายขันตอนแห้งอวง่าเอนะเพราะว่าข้าปลูกออกมาอยู่นอกหัวเลยข้าก็ต้องหาไฟฟ่ารวดไฟฝ่ามาสดนะคันสันแดงงัวมันสีมาหืมเพราะว่านาแรลงน่ะมันอึดหยาไม่เห็นเขียวเขียวมันก็คืออยากปุกเลยและอ้อมรวดนี่ยขาต้องใสซองเ้นบอลนะเปล่าใสซองเ้นเนาะใส่ลุมใสเถิงใส่เส้นเดียวกับอยู่อีกโอ้ยคือสีงามหละเนี่ย สาวมากแต่งโมเดอนี่นะสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณเพลงกันสาวสวนแตงเพกันสาวสวนแตาก็แต่งโมไงอ้สวนแต่งโมอ้ยาเตเศร้าจนบ่ายไอ้ก็ยังโบโบมา <laughs> สองพลลุมมนะอ๋อแต่ว่าอีกอีกคนหนึ่งไปใส่ไหนะอ,อ๋อไปกับอีแม่บ่อีแม่ไปคุดจิโร่ไปคุดจิโร่เนาะฐาตอนหับพี่สาวพี่สาวชอบกินจิบโอมมากเดี๋ยวจะมีแขกมาเยี่ยมบ้านเราแต่ยังบงหูอ่ะ เดือนใดเนาะพี่น้องแต่ว่าจิรอมันไก่สีเบิดแล้วก็คือเข้าตรงไปคุดตอนนี้แม่นผ่านหนาน,นี้ไปก็คือเบิดเนาะมันกำลังสีศูนพันพอมันเก่าเขาสูนอาแรงแล้วปลูกลูกครับเมื่อยปีนี้พัฒนะแล้วเข่ายีงมาท่านอายุตอนโอ้ยคนมันสิดวยกันยังสี่เลยล่ะเปล่า <c oughs> <c oughs> เอาอีเมทเทิแล้วยังวะ นี่วิวแวว่าเพชรเปตตะลวยอยีโนสูแล้ว,วอันใดนะหน้าคตรพิเสียแน่นารตกาศอสองขอบพัวเหตุโฮมกันนะของเจเละกับพอน้องเมยธุรกิจสวนแต่งโม น่กับแม่เรากำลังหิวนนำพอดอยู่ระดับนี้นะต้องเปรผู้สาวได้นี่พอใส่วางแผนไวเลยหักตอนนี้กำลังปลูกเม็ดอยู่ ออเป็นอน่ยใดเบิดไปจักระปองเลยนี่เบิดป๋องหนึ่งแต่ว่าเป็นปองพอนะขุดหอตนกระเดาหนึ่งพันขุมมีแต่ขุมสัพย์ขุมเงินขุมคำา้นี่รู้ขุมเงินได้นุมเงินได้ยได้ขุมเงินได้ฮะลูกสูสๆดได้ลูก สมพมันจังลมไอยแซดหาเจ้ามีแองแซงอยู่มดจีรีก็เลยอย่างลงมาสวนพระเ็นปลูกโมโอ,อยู่สวนไปคิดว่าอยู่เถียงฮะไพ่สิบแปดบอกสองไพ่สิบปบอกสองปปสิ <c oughs> ไปตอนช่ยวยช่วยบอกโอ้ยอ,อยากไปนำเด้ไปบอก แซวแซงก็อยากไปเดี๋ยวต้องถามเราก่อนโบตะกี้ว่าสิพากันไปย้มมือแรงหขนาะแต่ว่าถ้าเราบริปิดห่านกันลังเธอเอาชิไปน้ำสวรไปบ้านใดประเทศนี่จังว่าคันเล่าโบไปนะแขอยอาชิไปน้อำขาวสวรรักโอเคร้อยจิ้งโวกันบ้าเดี๋ยวกินนี่บ้าตอนนี้แล้วกำลังเริ่มสวยเลยนังเรือมเขินหนักกันแล้วพอกันแล้วก็บ้าแต่เนี้ยกินว้าวเสียดมากจ้าำบอ ช่วงนี้ท้อ,ทงทองบ่คอยอยากกินเขากินน้ำจุเป็นอย่างกินเขาไม่ได้คอยกินเขาไปเลยแนน่นห้างสือส่ออยู่เมื่อวานเริ่ได้กินขเขาเลยบนเมืองบอขึ้นยาไข้มันเป็นอาการบริจวกประมาณทิศหนึ่งแ <c oughs> มนป้ขึ้นมาเลืกเลืกน้ำจ่มยังย อบว้แล้วเขากับมาปูกแมน้ยอย่าเพิ่มอมันบล่มันโกัสนีเห็แล้วมันกำลังแตกอย่างกำลังออกออบไปแล้วก็มาลงคุม ตื่นมาแล้ว,วเวียกไายเบียกมันเนาะเห็ดธุรกิจภายธุรกิจมันพี่น้องลุงเรนเราก็ยังเห็ดงานบานริมน่ำอยู่ เพราะว่าไก่สีขึ้นแล้วก็สีหายแหลวเบิดพักแล้วเนาะพักแล้วก็ปลูกแต่พักเราบรล่อยเราบริห็รธุรกิจใหญ่แบบปลาเละผู้เทียกเห็นปลาเละเห็ดเวียเพา่อบ่งขีดหนีจ้าเนาะ,นะเห็ดเวียเห็ดยูนิซูเมเนาะแต่ว่าต้องติดตามหรือส่องเบามีนะสี่เห็นตลอดเนาะเพราะว่าสวรรค์บางเถื่อกะบริยูบังเถื่อกะแบบมันอยู่มุมไผ่ม,มุมมันอะละแบบสวรรค์วา่าว แล้วไฮแล้วนากระ่อส่วนปีนี้คือแบบยังบูธาไดมีไพได้ผักเลย<ม>ตำสาดได้ซีไดไปเริ่มตอนใดนนเนาะปลูกมังโม่งนีจักเดือนป่าสามเดือนพุทธิ<ม>เพื่อมันใหญ่เนาะ เพื่อเลือกหมาอดามอีกแต่กระสับต่ายเลยเนาะปูแคมทาาอย่างสี่น่นะเขาก็เห็ดกระท่อมไว้ดินโบ้แล้วเฮ้ยแบบชำบายไก่ลูกค้าไปว่าได้ย้ายดีอนะย่างนีนะจ้าถามโมสูกน<ม>เดยวสิพาผูบาวมาดอกูบาาบอด <laughs> บอเป็นตกระบาบก็คือทำเลดีเนาะปูกไก่ทางก็คือปิดสดๆดขึ้นจากสวนแล้วก็ไปวางขายในหนีรถแต่การบางคนที่แบบว่ายากมากินแตงโมก็คือแบบเข้ากับสติป่ายไวเนาะกระสิเห็นง่ายก็คือเขามากินในสวนแบบนี้ได้เลยพี่น้อง โอเคจ้าเดี๋ยวมอนีสิทธิขออนุญาตลาก่อนขอบใจบุสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบาแบบเสาวันพิน้อกจะได้ก็ฝากเบิงโฆษณาติดตามไปเรื่อยๆไปแล้วสบายดีเด้อลืมว่ายักมีเสียงเะยู่มานี่ประมาณถิดกลัวสองถิดสูสูเด้ยป้า